สวัสดีค่ะ วันนี้พาไซคุงมากินชูชินะคะ แต่ไซคุงหลับก่อนแล้วค่ะ หลับก่อนจะมาถึงร้านชูชิอีก <laughs> สรุปไซคุงมากินอาหารอะไรเนี่ยหลับตลอดเลย อดกิน
強くな。
อืม เดี๋ยวจะพาเข้าไปในร้านนะคะ ดูไซยะคุงนอนสิ ไซคุงตื่นแล้ว
いつもギャーギャー言うからな、そうだな。
ตกห้าสิบห้านะไซคุงเนาะ อันนี้ไซคุงบอกหวยใช่ไหมคะห้าสิบห้า
さん貫セットないかな。何もないよね。 <laughs> 何にもないじゃない。
นั่นนี่มันนี่
ねえ。
คือกดกดกดไปไม่มีอะไรเลย
<laughs> さん貫セットないのかな。あったあったあった。これ、これでいいや。
注文数を確認し、注文ボタンを押してください。
いるいらない。生だもんね。
うん、いらないです。
ご注文ありがとうございました。注文数を確認し、注文数をか、ご注文
ไซคุงนั่งกอดพ่อเหมือนลิงกำลังกอดแม่เลยเนี่ยเออเหมือนลูกลิงเลยอ่ะลูก
ありがとうございました。注文数をか、ご注文ありがとうございました。注文数を確認し、
ฮะ
注、ご注文
ไซคุงทำตัวเหมือนลูกลิงเลยอ่ะ
ありがとうございました。注文数を、
กอดพ่อ
ご注文
จึ๊กเลยอ่ะกอดพ่อแน่นปึ๊ดเลยอ่ะเออลูกลิงกับแม่ลิงวะเนี่ยฮะ
ありがとうございました。
しばらくお待ちください。また。
พ่อเหมือนลิงเลย พ่อเหมือนลิงเลยหูกลาง เออไซคุงก็ลูกลิง เออไซคุงは猿の子供。
いやいや
เออお父さんはお母さんの猿。
うん。
<laughs> え、猿のお母さん。
なんか
<laughs>
そうそう。
อันนี้จานแรกของเราก็มาแล้วนะคะ มาพร้อมกันสองจานเลยค่ะ ชูชีหน้าปลาดิบ <laughs> ไม่รู้เขาเรียกปลาอะไรค่ะ
うん。
これはแซลมอนでしょ
そ
これแซลมอนค่ะこれは
う。
覚えてない。
えっと、マグロとかのさん種。うん。
マッコロマッコロ
うん。さん種。さん種。
三種三種ไม่ไม่รู้มันคืออะไรค่ะ
さん種類。さん種類。うん。
อ๋อมักกุโรสั่ง
別々。うん。そうそう。
สามชนิดค่ะ
さん種。えーと、さん種類。
เดี๋ยวมาอีกแล้ว
あ、全部来た。
お取り忘れにご注意ください。
นี่เลยค่ะ เวลามันมา มาพร้อมกันอย่างนี้เลย
これ全部自分の。
อันนี้ของสามีทั้งหมดเลย
<laughs>
ไม่ใช่ของเรานะคะ
うん。自分のだと。これもだよ。
ไซคุง食べるよ。
うん。うん。
เอาบนไหนบนไหน
うん。
เอาไปใกล้ไซคุงไม่ได้ค่ะ ไซคุงเห็นแล้วจะอิจฉาค่ะ
あ、来たよ。何それ。あ、
คือเราสั่งมาแค่เดียวค่ะ จานสีนี้นะคะ ร้อยห้าสิบ เยนค่ะ อันนี้เราสั่งจาน ร้อยห้าสิบ เยนมากินค่ะ เดี๋ยวจะหาจานราคาถูกมากิน <laughs> これはサバみたいでしょ。
そうっす。か、なんだっけ。うん、自分もあんまり詳しくないんだ。
อืม ถามแฟนแฟนก็ไม่รู้มันคืออะไร
うん。
ดูแค่หน้าตาค่ะ เราก็กินเอา
うん。
อุ๊ย กุ้งก็น่ากินนะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งกุ้งมากินบ้าง อันนี้เมื่อกี้เราถ่ายไปแล้วเนาะ แล้วก็ตัวใหม่ค่ะ อันนี้ซูชิหน้าเนื้อค่ะ เนื้อวัว อันนี้เป็นซูชิกุ้งค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ん
実は私はアボカド
うん。
アボカドない
アボカド乗ってない。
อ่า
どれさ、こちょっと、うん。
ちょっと見てรู้สึกว่าอันนี้เราจะสั่งเป็นหน้ากุ้ง แล้วจะมีอะโวคาโดค่ะ แต่รู้สึกเหมือนผิด
どうも。
เอบิอะโวคาโดでしょนี่これこれนี่さっきอันนี้เป็นทาโกะค่ะ ปลาหมึกยักษ์ค่ะ อันนี้เป็นของไซคุงค่ะ ถ่ายไม่ทัน พ่อเขาตักให้ลูกกินแล้วค่ะ ดูไซคุงป้อนพ่อกินอะไรเนี่ยฮะ ป้อนข้าวพ่อนะลูก ไซคุงป้อนข้าวพ่อค่ะ
お父さん食べない。
แล้วเจคุง
うん。うん。
ไม่ให้พ่อกินอะไรครับ อันนี้เราสั่งมาผิดค่ะ ตอนแรกว่าจะสั่งเป็นหอยลายอย่างเดียวค่ะ แต่กลายเป็นสั่งเป็นน้ำซุปหอย หอยลายแทนนะคะ ซุปมิโซะ สั่งผิด
うん。うん。
ก็เลยต้องกินซะ พลาดค่ะ ไซคุงก็เริ่มอยู่นิ่งๆไม่ได้ละ ลืมถือของเล่นมาให้ไซคุงค่ะ พ่อกะจำลำบากเลย ごめん
ああ、大丈夫。うん。うん。うん。柔らかい。うん。
พ่อบ้านญี่ปุ่นคนอื่นเขาทำอย่างนี้ไหมคะ เลี้ยงลูกไปด้วย อุ้มลูกไปด้วย เราไปเอาของจานของสามีอะค่ะ ไปวางไว้ตรงนั้นแทน
パパパパー。うん。
เดี๋ยวเราขอกินข้าวก่อนได้ไหมคะเนี่ย <chuckles>
うん。
กินก่อนได้ไหมคะ กินอะไรดีนะ ลูกค้าก็เขาก็เริ่มเยอะนะคะ
うん。
อืม ลูกลิงกับพ่อลิงเนาะ หืม ใช้คุณลูกลิงหรือเปล่าครับ
うん。卵食べる。
เชฟคุณไม่กินข้าวอยู่แล้วค่ะ
うなぎ食べる？いや、いや。
เนี่ย เซคุงทำของร่วง มือ มือก็จะอยู่นิ่งไม่ได้ <chuckles> มืออยู่นิ่งไม่ได้ <chuckles> ตลกเด็กน้อย เดี๋ยวเราขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ